ก็ นะครับ วันนี้คือเกม
ครับ
Minecraft นะฮะ ก็ คือผมอัดเสียงของผมคนเดียวนะ ของเสียงเพื่อนนี่ผมไม่อัดนะครับ
เอ้าตกลงมึงอัดหรือไม่อัดเนี่ย
ครับ อันนี้ก็อยู่กับคุณดีเหมือนเดิมครับ คุณโดมิโนคิตตี้ฮะ โอเคฮะ
อ่า
อันนี้เขาเปลี่ยนชื่อเรื่อยๆนะครับ อย่าง part ที่แล้วเขาชื่อ Master Lab part ก่อนนู้นชื่อเดอะซินอะไรก็ว่าไป ตอนนี้มาเป็นโดมิโนคิตตี้นะฮะ
ตกลงกูไม่ได้ยินเสียงกูจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ก็คงจะได้ยินเสียงน้อยมากเลยฮะ
อุ้ย อ๋อโอเคครับไม่จากเจ็บคอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมดีครับดี
โอเคก็เราอยู่ในเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ ซึ่ง เซิร์ฟนี้ก็ เอามาจากของคนไทยเหมือนกันนั่นแหละนะครับ
ไม่ใช่คนต่างประเทศครับ
อ๋อ คนต่างประเทศเหรอครับ
แต่เป็นคนชาวสวิสนะฮะ
อ๋อชาวสวิต
สวิส เป็นคนชาวสวิสนะฮะ
เปิดปิด เปิดปิด เปิดปิดสินะ
เปิดปิดเซิร์ฟทั้งวันเลยครับ
โอ้กากจริง จะสังเกตช่องแชทนะฮะ
มันเปิดปิด
เราจะมีคำว่ากากอยู่นะฮะ แต่เราจะไม่พิมพ์นะ เพราะว่ามันเป็นคำหยาบนะฮะ โอเค กาก้านะ ก็ถามว่า cast ทำไมนะครับ ว่างครับ ก็ตามชื่อคอนเซปต์
ยามว่างในยามวิกาลนะฮะ
ใช่ครับ Minecraft ในยามว่างกับคุณดีมนะฮะ ซึ่ง
ยามยาม
ฮะ
ยามยันยามเฝ้าพวกยามหน้าประตูแม่งว่างตลอดเลย
อ๋อ
ยามบ่ายสองก็มี
ยามบ่ายสอง ล่าสุดนี่ผมทำ Minecraft ยามว่าง part ที่4ใช่ไหมครับ แล้วก็เกี่ยวกับคิวใบใช่ไหม qjung124ใบนะ
ใช่ครับ
ครับ
คราวนี้กูใบ้ใช่ไหม
คราวนี้มึงใบ แต่ว่าได้ยินเสียง ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับ
กูใช้ประมาณนี้แม่งเลย
โอเค
เสียงโคตรดังอ่ะ เนี่ยตอนเนี้ยกูใช้ตอนแบบใช้ตอนรีวิวเลยรีวิวเกมทั่วไป
โอ้โห โอ้โห เอางั้นเลยเหรอครับ
เนี่ยเอางี้เลยนะครับ
ครับ ถ้าใครได้ยินเสียงคุณดีมก็โอเค ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ช่วยไม่ได้นะฮะ โอเค
เฮ้ยเขาไม่มีบุญโถ
เขาไม่มีบุญ
<laughs> ขอโทษทีนะ
โอเคครับ
แต่ผม
เจอแล้ว
ชอบ
โอเคครับ ในจริงๆ ตอนนี้ผมกำลังสกายอยู่กับ2คนด้วยกันนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีอั๋นแบ็คทีนะครับ แล้วก็มีเดอะซินนะ หรือคุณดีมอะเทสเกมเมอร์นี่เอง
อะไร
ก็นะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็
เออพูดเรื่องนี้ดีกว่าทำไมคุณไม่ลงคลิปเลยก็จากอาการป่วยเจ็บคอของผมนะฮะ
ว่างอยู่ ครับผม
และมีอาการแทรกซ้อนเข้ามาเกี่ยวกับอาการทางจิตนะฮะ
ครับ
<laughs> คิดว่ามึงจะใกล้จะตายใช่ไหม
เฮีย เขาก็บอกว่าเขาจะใกล้จะตายแล้วใช่ไหมครับ ถ้าได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ ต้องพูดอย่างนี้
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ ซึ่ง
อ่ะ
ไม่รู้แล้วว่าเราแบบไม่รู้ว่าเราจะมาทำไมนะ ตรงนี้
อ๋อมาชมเซิร์ฟเขาไงโถแอดมินอุตส่าห์สร้างเนี่ยแอดสร้างเลยนะ
อ๋อ เป็นโลกสี่เหลี่ยมๆที่มีแต่ทะเลทรายกากจริง
ใช่ครับเปิดมานี่สปงสปาวแม่งยังกากเหี้ย
ไปจุดสปาวดีกว่าครับ เราจะได้เห็นของจริงกันนะฮะ อ้าว ชิบหายภาษาไทย
<laughs> อะไร
โอเคครับ
เออ
จุด spawn ก่อนนะฮะ
ไปหมายถึงสุดสัปดาห์
ก็ตรงนี้นะฮะ
ล็อกอิน
เป็น
อะไรล็อกอิน123อะไรของแม่งก็ไม่รู้
โอเค โอเค ตรงนี้ก็เป็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก แป๊บนึงนะครับ ซึ่งมันก็กระตุกอยู่แล้วแต่ทีนี้
เยีย
frame rate ตกลงมาเหลือ1นะ เป็นอะไรที่กากมาก
เยีย เยีย
เดี๋ยว
เยีย
รอก่อนนะครับ
ไม่ฟิลแล้ววะ
โอเคครับ โอเค ก็ โอเคครับ ผมจะเปลี่ยนเครื่อง ไม่ใช่เปลี่ยนเครื่อง คือจะไปซื้อการ์ดจอมาใหม่นะฮะ <laughs> จะได้เล่น
ไอที่การ์ดไอการ์ดพลังใช่ปะ
ใช่ครับ
พลัง 4,000 3,000เอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้ใช่ปะ
เด็ด ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อใหม่แล้ว เดี๋ยวไม่งั้นมันจะเล่นแบบไม่ไหลลื่นเลย สักเกมเดียว
อ๋อสักเกมเดียวมาริโอด้วยว่างั้น
มาริโอด้วยทุย มันไม่ถึงขนาดนั้นนะ แล้วไอ้ดีมก็ฆ่ากูนะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อ๋ออันนี้สวนสาธารณะครับทำอะไรก็ได้
อ๋อ โอเคครับ โอเค
โอ้ยเจ็บคอ
โอเค เรามาดูส่วนแรกกันนะฮะ ก็ตอนเริ่มมาก็เป็นจุด spawn อย่างนี้ นะครับ แหลกอีกแล้ว แม่งเย็ด <laughs> เฮ้ย
เย้เค
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
คนไทยมันชอบเยอะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
เราจะไม่พูดถึงเขานะครับ
ไม่น่าจะฟัก
เราจะไม่พูดถึงจอนไม่ใช่
จอชาวไร่นะ
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ อ๋อ ให้ไปดูไอเทมพิเศษ เอ้ย ไอเทมฟรี ไอเทมฟรี ทางนี้ครับ ไอเทม ทางนี้ ทางนี้
ไอเทม free running เหรอ
ฟรีครับ ฟรี ไม่ใช่ free running
อ๋อนึกว่าจะวิ่ง
อ๋อ ไม่ใช่วิ่งครับ ตรงนี้เดี๋ยวนะ
อ๋อ
อันนี้คือจุดวาร์ปนะ จุดวาร์ปมันจะเห็นได้ว่ามีสี่เหลี่ยมๆ สีม่วงๆนะ ให้เรากระโดดเข้าไปนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า แอดมินคิดอะไรของเขานะฮะ
เขาต้องการให้เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟออกกำลังกายนิ้วนะฮะ
เอาออกกำลังกายนิ้ว
ซึ่งตอนนี้กูก็เปลี่ยนคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วนุ่มกว่าเดิม
เป็น นุ่มกว่าเดิม
นุ่มกว่าเดิมเหมือนนมสาวไม่ใช่แล้วครับ
โอเค ไม่ใช่ครับ เราอยาก18บวกครับ รายการนี้รายการที่ดีครับ
รายการที่ดีนี่ไงเขา
โอ
ต้องการให้เราอ่ะอะไรแข็งแกร่งเรื่องนิ้วเวลาทำอะไรก็ลื่นคล่องนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือคันโยกในการเอา EXP นะฮะ โอเค
มันเหมือนไอ้ตรงนั้นของคุณมากเลย
แล้วก็อันนี้ก็คือหนังสือ ซึ่งเราสามารถเอาอุปกรณ์เข้าไปใส่ อย่างเช่นดาบ ผมก็สามารถอัปเกรดเป็นระดับสูงสุดได้ เนื่องจากเรามี EXP ถึง 20,000 แต่อันนี้มันใช้แค่ 30 เราก็สามารถ enchant ได้เรื่อยๆเลยนะฮะ
ชิมอนเนเจ
ชื่อหม่องนะเจ๊ ไม่ใช่
เจ คิว
เขากำลังกระแสเขามาแรงมาก
คิวหันหลัง
ชื่อหม่องนะเจ๊
ใช่ครับตอนนี้30,000 สัก30,000ไลน์แล้วมั้ง
ครับ เดี๋ยวจะถึงร้านแล้วฮะ
ถึงร้านนี่ไอคนที่ลงนี่ไอเหี้ยอะไรวะ
เออ
กูยังไม่ทำอันนี้นี่
โอเคครับ ก็ตรงนี้เป็นส่วนของ ชุดนะครับ เป็นชุด ชุดนะครับ ก็จะมีหมวก มีเสื้ออะไรก็ว่าไป แต่นี่เป็นส่วนของดาบ นี่ครับ คันโยก ดาบ ส่วนนี้เป็นรู้สึกจะเป็นทอชหรือเปล่าวะ
อ่า
อ๋อไม่มีอะไรเว้ย ก็ช่างมันนะฮะอ๋อ torch จริงๆด้วยครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ โอเค
คุณต้องการทอชไมเฮาเหรอ
torch my house
ทอชไมเฮา มันร้องว่าไงนะวะทอชไมเฮาทอชไมเฮาในกางเกงของเธอนั้นมีอะไร
เออประมาณนั้น
ทอชไมเฮาทอชไมเฮาคุณนาเปิดดูได้สักที
เออ
ฉันอยากรู้
กากอย่างเงี้ย <laughs>
เฮ้ย
นะครับ อันนี้ก็เป็นปราสาท ซึ่งวันนี้เราว่างแล้วเราก็เดินเล่นแล้วกันนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ถ้าฆ่ากันเองก็น่าเบื่อ
อ่าหนุกเดียว
เออ ครับ เดี๋ยวจะเอา IP ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวใส่
นี่เหรอ
IP ไว้นะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.6.2 นะฮะ โอเค
ผมว่าไม่มีใครเล่นหรอกแล้วมาเล่นกันแค่สองคนเนี่ย
เออเนี่ย สังเกตมีคนสั่งสองคนเอง แต่ว่าเซิร์ฟนี้เขาจุได้สูงสุดถึงกี่คนนะคุณดีม ไม่
กูต้องออกไปดูใช่ไหม
ออกไปดู <laughs> ออกไปแล้วครับคุณโดมิโนครับ เขาออกไปดูว่า
อ๋อ 40คนครับ
อ๋อ จุได้ 40 คนนะ สนใจก็มาเล่นกันได้ แอดมินใจดีนะครับ ตอนนี้แอดมินไม่อยู่นะ เราสามารถเปิดเล่นได้เหมือนกัน นะครับ
ใช่ตอนนี้เราสามารถเปิดอะไรนะ God Mode หรือ F Game Mode 1ได้สบายนะฮะ
ใช่ครับ
งั้นคิวลองเปิดดูเปิดเลยครับ
ไม่เปิดครับ เรามันโกงเกินไปครับ
อ๋อนี่กูยังเปิดได้อยู่เลย
โอเคครับ ก็ รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์จะมีอยู่เท่านี้ นะครับ
คุณเราเล่น อืม
เดินเล่น เดินเล่น แล้วก็เดินคุยเดินคุย
มีอีกไปมันมีหลายทวีป
ทวิว
ไปทวีปอื่นๆบ้างดิ
ทวิวหรือทวีป
เออนั่นนทวีปไปแหละ
เออ นะครับก็
ยังตีกันไม่ได้เลย
ตียังตีกันไม่ได้
ยังติด PVP อยู่
แล้วเดี๋ยวกลับ home ดีกว่านะฮะ
ทำไมครับ
กลับ home กลับ home ครับ กด slash home นะฮะ
เออลืมไป home คนละ home กันนะฮะ
อันนี้คือบ้านจริงๆเป็นบ้านของเราตั้งแต่แรกครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันกากไป ผมก็เลยต้องมาสร้างกระต๊อบเล็กๆอย่างนี้ถึงจะดูดีครับ เนี่ยครับ
เอ้ยคิว
ฮะ
กูต้องการเข้าบ้านมึงว่ะ
เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย
อ๋อเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
เข้ามาเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อือหือ เป็นการเข้าบ้านที่ล็อกมากนะ ทุยเฮีย
สุดยอดเลยกล่องคุณมีอะไรบ้างเนี่ยหมดเลยเรียบร้อย
เออ ไม่มีอะไรเลยครับ ว่างเปล่า
อะไรครับเนี่ยโอ้มาเล่นหมากฮอตกันไหมครับเนี่ย
อันนี้ โอเคมาเล่นหมากฮอสกัน ทุยนี่มันกล่องคราฟครับ ไม่ใช่
เดี๋ยวคราฟนะครับขอคราฟนะฮะหนึ่งคราฟไป
ครับ สังเกตประตูนะครับ จะมีประตูข้างล่าง แต่เราไม่เอานะ เราไม่ออกด้วยวิธีนี้ เราจะออกด้วยวิธีนี้ครับ
อ๋อครับ
ครับ
โอ้ยคุณออกวิด้วยวิธีนั้นเหรอแต่ผมออกด้วยวิธีเนี้ย
อ๋อ ทำดีครับ ทำดี
เอ้ยผมออกมาได้แล้ว
นะครับ เป็น อย่าเข้าใจผิดว่ามาเล่นกันแบบนี้แล้วมันจะได้อะไร เราไม่ต้องการแบบความสนุกสนานขนาดที่ว่าต้องมานั่งคราฟของครับ เราต้องการเล่นเพื่อความสนุกสนาน
ใช่ครับเซิร์ฟนี้จะพังแหลกไม่พังแหลกแล้วด้วย
ใช่ครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้จะพังแหลกไม่พังแหลกก็ใช่ฮะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้ ก็มีระบบที่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ
เช่น
เช่น
ระบบ เช่น
ระบบอะไรอ่ะ
เยอะแยะเลยครับ
อ๋อ เยอะแยะเลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึง โอเค
EP เป็นล้าน
บ้านนี้เป็นบ้านเลโก้นะ สามารถที่จะพังเข้าไปข้างในได้นะครับ
ใช่เป็นบ้านสาธารณะ
เป็นบ้านสาธารณะ
อีกเช่นเดิมนะฮะ
ใช่ครับ คล้ายๆห้องน้ำสาธารณะนะฮะ
เออใช่
แต่ว่าถ้าใครเข้ามาแล้วก็กรุณาปิดด้วยนะฮะ
เอ้ยที่ทิ้งขยะสาธารณะ
เหมือนกับประตู ที่ทิ้งขยะสาธารณะ เวลาใครโกรธนะครับ
ที่ทิ้ง
เอา TNT มาวางไว้ตรงนี้ อ๋อ ลืมบอกไป
ใช่ใช่
เซิร์ฟนี้ใช้ TNT ได้ ต้องพูดงี้เลย สาธิตหน่อยครับ คุณดีมครับ
ครับสาธิตจะให้สาธิตมันก็มาตรงนี้สิครับ
โอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีกินเกรียนของพวกคุณดีมนะว่าเขาทำยังไงนะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ
นี่ไง
ไม่ใช่ครับ เอาแบบที่คุณชอบหลอกคนอื่นนะฮะ
อ๋อชอบหลอกชอบหลอกไอ้พวกควายควายนั่นน่ะเหรอ
ครับ ใช่ครับ อ้าว
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ กลับมาที่ผมครับ
โอเคครับได้แล้วครับ
ตอนนี้เราจะสาธิตให้คุณดูนะครับ ว่าเวลาโดน คนอื่นแกล้งมันรู้สึกเจ็บใจยังไงนะฮะ
เฮ้ยมึงมาทางบ้านกูดีกว่าตรงนั้นมันรู้เรื่องตรงนี้มันไม่รู้เรื่อง
โอเคครับ งั้นเราจะไปบ้าน
เดี๋ยวค่อยมานะ
โอเค เราจะ
เออ
ไปบ้านคุณดีมนะ
เข้ามาทางหน้าบ้านอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะ ไอ้คิวอะอะไรของมึงวะ
เร็วๆครับ เร็วๆตอนนี้
เดี๋ยวอย่ามึงเข้ามาถอยไปเชิลเชิลคุย
คนดูต้องการดูมาก
ทำไมคนดูต้องการดูครับ
เราต้องการดู
เชิญเข้ามาครับ
โอเคครับ นี่คือการสาธิตครั้งที่1 เอ้ย ครั้งสุดท้ายแหละ <laughs> ช่างแม่ง ก็นะครับ ก็จะเป็น ถ้าใครเข้ากดกิ่งหน้าบ้านนะ แล้วก็บอกว่าขอเข้าไปหน่อย จะมีเจ้าของบ้านเดินออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ต้องเดินเข้าไปหาทักทายเขาอย่างช้าๆนะ
ครับ
เราจะสังเกตตรงพื้นว่ามีปุ่มนะครับ ซึ่งถ้าคนควายๆเนี่ยจะไม่รู้ว่ามันคือระเบิดนะครับ จะเป็นอย่างนี้ เอาไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ย <laughs> โอ้ยเหี้ย ไม่ โอ้ มันไม่กดแล้วมันล่วงไป เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ด้วย
เอาใหม่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมรู้ครับ ถ้าใครจริงๆแล้วคนอื่นมันไม่รู้ มันก็แค่เดินมา แล้วมันก็ล่วงไป
อ๋อใช่ครับ
ครับ แต่ทีนี้ผมรู้ เอาใหม่ เอาใหม่ ผมจะสาธิตให้ดูว่า คือมันตกลงไปเลยครับ มันไม่มีทางที่มันจะยืนแบบผมได้แบบเมื่อกี้นะ โอเค
โอเคเนี่ยมึงเปิดประตูพักเดิน
เอากิ้งกิ้ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอกาครับ
ครับ ผมก็จะเปิดดูประตูเข้าไปนะ จะมีพนักงานต้อนรับของผมใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็เดินลงไปนะ อย่างนี้นะครับ เราก็จะเจอกับปัญหาแบบนี้บ่อยๆมากในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะครับ
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้แดกผมแล้วครับ เพราะว่าถ้ามีปุ่มเนี่ย ผมจะไม่เป็นคนคนแรก ไม่เป็นคนแรกที่จะเหยียบมัน นะครับ
อ๋อ
นี่คือความรู้นะฮะ
ความรู้ชนิดหนึ่งของ qjung124นะฮะ
ใช่ครับ โอเคครับ ก็ต่อให้เรียบร้อยนะฮะ เฉียด <laughs> ไอสัตว์ <laughs> คุย
นี่ไง
โอเคครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้แหละ ไอ้ Minecraft ยามว่างแหละ โอเค มา
กับทริคเล็กๆน้อยๆของท่านคิวอุ้ย qjung124 นะ
ครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ โดยการ เดินเข้าไปในไฟแบบนี้นะ โอเค จากนั้นครับ ก็ เราก็จะขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็โอเค ก็ขอขอบคุณที่รับชม part ที่5นะครับ รู้สึกจะเป็น part ที่5หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็สวัสดีครับ ไปไฟไหม้แล้วครับ จุ๊ยจุ๊ยจุ๊ย
ขอ